เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแจกแมปนั่นเองนะผมซึ่งผมจะมาสอนติดตั้งแมปนั่นเองนะครับผม ซึ่งก่อนเราจะติดตั้งได้นะ เราก็ต้องเข้าไปในตัวเกม Minecraft ก่อนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราวาไปที่เกม Minecraft กันเลยแล้วกันนะคะ มาเข้ามาในเกม Minecraft แล้วนะครับเราก็ต้องรอมันโหลดก่อนนะครับผม ซึ่งตอนที่มันโหลดเนี่ยเราก็ทำได้แค่รอนะผม รอแป๊บเดียวนะมันก็จะโหลดได้แล้ว โอเคลองรอรอ มาพอมันโหลดได้แล้วนะคะผม ที่ทำการรอมันชื่อ Xbox มันโหลดสักครู่นะผม เออนี่ผมลงมอดอะนะมันก็เลยเป็นแบบนี้นะ มันก็เลยเป็นภาษาไทยแบบนี้นะ แล้วก็ให้เรามาที่ ตัวเลือกตรงนี้นะครับ หรือถ้าเป็นคนผู้เล่นปกติก็จะเป็น setting นะ ให้เราเลื่อนลงมาตรงข้างล่างนี้ มาที่ตัวจัดการไฟล์นะผม วันนี้ครับต้องเป็นที่จัดเก็บภายนอกหรือ external เท่านั้นนะ อย่าเป็นแอปพลิเคชันเด็ดขาดนะผมเนี่ย ต้องเป็น external เท่านั้นนะผม เสร็จแล้วนะครับให้เรา ออกเกมนะผม มาพอเราออกเกมแล้วนะครับ ให้ทุกคนเข้ามาที่ YouTube นั่นเองนะผม แล้วก็ เออ แล้วก็มาที่ช่องของผมนะครับ มากดลิงก์ตรงนี้ฟึบ เพิ่งโพสต์สดๆใหม่ๆเลยนะครับ กดเข้ามามันก็จะเป็น Google Drive ใช่ไหมคะ ให้กดมาที่ปุ่มดาวน์โหลด แล้วก็ แล้วก็ให้เราเปิดด้วยแอปตัวนี้นะครับผม แล้วก็เสร็จแล้วนะครับผมให้เรา เออ มาพอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะ แล้วก็ อะไรนะ มาพอเรา มีโวแล้วใช่ไหมครับผมให้เรา เออ อะไรเนี่ย พอเราคัดลอกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่แอป ตัวไฟล์ของเครื่องนะผม แล้วก็มันจะเข้ามาใน Google Drive อย่างนี้นะ ผมกลับไปกัน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ พอเราเข้ามาแล้วให้เรากดมาที่พื้นที่จัดเก็บตรงนี้นะผม มาที่ Android เข้าไปที่ Data นะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะ เรากดไปที่ดู กดเข้าไปนะคะ พอเรากดเข้ามาที่ดูเสร็จแล้วนะคะผม มันก็จะมาใน Data แบบนี้นะ เดี๋ยวกลับไปที่ สี่ห้าห้า ตรงนี้กัน มาถ้าเสร็จแล้วมันจะเข้ามาอยู่ในดาวน์โหลดนะครับผม แต่ณที่นี้ผมดาวน์โหลดผ่าน Google Drive นะครับผม มันก็เลยไม่มีในในดาวน์โหลดนะ แล้วดาวน์โหลดเสร็จแล้วแล้วก็มาที่ Android ตรงนี้นะผม มันจะมีไออันนี้มานะครับผม ซึ่งถ้าเป็นถ้าทุกคนโหลดจากพวกเว็บต่างๆเนี่ยมันจะเป็นไฟล์มันจะชื่อมันจะเป็น dot zip นะผม มันจะเป็น dot zip นะนะ แต่อันนี้ผมเปลี่ยนชื่อเป็น dot mcworld แล้วนะผม ถ้ากดยกเลิกไปนะ กดเข้าไปตรงนี้นะครับผม แล้วก็เลือกตัวเกม Minecraft นั่นเองนะครับผม กดเข้าไปปึ๊บ มันก็จะเด้งเข้าตัวเกม Minecraft นะครับผม อันนี้ติดตั้งแบบสอนติดตั้งแบบง่ายๆนะครับผมพื้นฐานนะคะ ถ้าเป็น Java มันต้องลากเข้าไฟล์นี้ แต่อันนี้ในณที่นี้ไม่ต้องนะผม พอเราติดตั้งนะแล้วก็รอสักครู่นะผมเรามาติดตั้งสักครู่นะ พอเข้ามาในตัวเกมแล้วนะครับผมปุ๊บมันก็จะเนี่ยนำเข้าโลกอะแล้วก็รอสักครู่นะผม พอกดกดมาที่เล่นนะครับผม นี่มันจะมีโลกของผมอยู่นะ มันจะมีโลกของผมอยู่ แต่มันมีโลกสองอันนะแป๊บนึงนะ มันมีโลกสองอันนะ อันไหนของผมเนี่ย แป๊บนึงนะมัน โอ้อันไหนโลกของผมเนี่ยตกลง อันนี้ใช่ไหม อันนี้อ่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้นั่นแหละครับ มันเป็นโลกของสร้างสรรค์นะ ก็จะเป็นอย่างนี้ เอาผมมีโลกสองโลกแล้วกันนะ เฮ้ย อืม มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมนะ โอเค เดี๋ยว อันนี้ก็ติดตั้งเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วผม มันก็จะนำเข้าโลกแล้วนะ สำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้กันเลยแล้วกันนะครับผม แต่ผมขอลองเทสกันนะฮะ ถ้ามามกแล้วออกแมปเข้าใหม่มัน มันจะไม่มีหรือมันจะอะไรกันแน่ อ่ะถ้ามันติดตั้งแล้วแสดงว่า ถ้าใครมีโลกของผมแล้วไปติดตั้งซ้ำแล้วไม่งั้นมันจะเป็นอย่างนี้นะ อืม มันจะเป็นอย่างนี้นะ ผมขอลองดูก่อนนะนี่โลกของผมหรือเปล่านะ โลกของผมไอเทมมันจะมีอยู่ อ่า นี่ไอเทมยังอยู่ แต่ถ้าไม่ใช่โลกของผม ไอเทมมันจะหาย เหมือน เหมือนผมเห็นใน YouTube คือเขาบอกว่าเขา คือเขาบอกว่า ก็คือต้องเก็บของไว้ก่อนนะ เพราะถ้าดาวน์โหลดมาแล้วมันจะหาย ไอเทมมันจะหายนะ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่โลกจริงของผมใช่ไหม ลองดูก่อน โอเค รอสักครู่นะผม รอมันโหลดแป๊บนึง โอเคอะเดะทำไมมันเหมือนกันหมดเลยเนี่ย เหมือนกันหมดเลย โอเค เดี๋ยวแสดง โอเค เดี๋ยวผมต้องลบโลกเดินจากโลกหนึ่งอะเอาไม่ต้องลบก็ได้ ลบโลกใดสักโลกหนึ่งผมลบในโลกนี้ก่อนแล้วกันนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นโลกที่มันติดตั้งน่ะ โอเคครับลบเฟิบ เขาว่าโลกจะสูญหายไปตลอดกาลนะ ก็จะเหลือโลกนี้นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบให้เท่านี้กันเลยแล้วกันนะครับ ถ้าใครอยาก บอกวิถ้าใครอยากให้ผมสอนอะไรอีกก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะคะ งั้นสำหรับคลิปสำหรับวันนี้ผมก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย